อร่อยไหมลูกค่อยๆซดนะคะลูก นั่นแหละครับ ค่อยๆตัก ค่อยๆเคี้ยวนะครับ หนูกินอะไรอะลูก กีอะไรคะ กีวีผลไม้ชื่นชอบเลยใช่ไหมลูก
ใจ
โอเค จับน้ำลูกกินน้ำต่อนะครับ มันจะไม่ต้องติดคอ จับไปดีลูก
กลัว
ใช่ติดคอ จับสองข้าง จับสองมือลูก นั่นแหละลูก จับแล้วก็ดูดน้ำนะ กินข้าวเสร็จก็ต้องกินน้ำตามเยอะๆลูก มันจะได้ร่างกายแข็งแรง ร่างกายเราต้องการน้ำ 70% นะลูกใช่ไหมคะ
ตาตา
ใช่จ้าโอเค กินข้าวเสร็จเดี๋ยววันนี้ขึ้นไปดูแม่ไลฟ์สดนะลูก
ใจ
แม่ไลฟ์สด
นี่ตัว
ใช่ แม่จะขายเสื้อผ้าขายผ้าไทย
ใจ
ผ้าไหมช่วยแม่ขายไหมคะ
อันนี้
ผ้าไหมต้องไปช่วยแม่นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่นะ
ตาตา
โอเค ให้แม่ขายดีๆ
อันนี้
ขายดีๆ ผ้าไหมจะช่วยแม่